สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ สิซุปเห็ดกระด้างจ้าต้มไว้แล้ว ฟังทางนี้กะ ต้มปลาทูกับ บักถั่ว สิใส่พริกป่นจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวสิตักเห็ดออกมาสับก่อน เห็ดกระด้าง กะกระด้างสมชื่ออีหลีเด้อจ้า บ้านหมู่เจ้าเอิ้นเห็ดหยังพี่น้อง แช่น้ำไว้คืนหนึ่งแล้วจั่งมาต้มเนี่ย ได้ส่ำนี้ล่ะต้มไปชั่วโมงหนึ่ง ก็ตามเขาว่าล่ะเนาะพี่น้องเห็ดกระด้างกับกระด้างคือว่าล่ะ ไอออกห่วยๆจ้า เห็ดกระด้างเห็ดกระด้าง ซุปเห็ดกระด้างจ้า ต้มชั่วโมงหนึ่งแล้ว ซอยมันหน่อยๆแล้วก็เอาไปตำใส่ กับปลาทูกับบักถั่วจ้ะ โอ้ยฮ้อน เดี๋ยวขอตัวซอยก่อนนะจ้าเด้อ มาค่ะพี่น้องมาลงมือเฮ็ดกันเลยเอากระเทียมใส่เข้าไปจ้ะตำกระเทียมก่อน มื้อนี้สิใส่พริกป่นจ้ะ เห็ดกะซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่กะต้นหอมผักชีจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นบักถั่วต้มครับ ปลาทูที่เราสิตำใส่กัน เดี๋ยวเรามาใส่ปลาทูไปก่อน เมนูนี้บ่ได้กินโดนแล้วจ้า เขาก็เอาบักถั่วต้มใส่ลงไป ผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่บักถั่วแปบนะจ้ะแทนบักถั่วนี่ อันนี้เฮาบ่มีก็เลยใส่บักถั่วฝักยาวจ้ะ ถั่วฝักยาวต้ม ถ้ามีบักถั่วแปบก็เอาบักถั่วแปบต้มมาตำใส่ก็แซ่บคือกัน ส่วนรสชาติก็แล้วแต่ผู้ใดสิมักแบบใดเนาะพี่น้องเอาเห็ดลง ผู้ลางคนเพิ่นก็ เอาบักพริก ขั่ว หัวหอมขั่วกระเทียมตำ แต่ว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดสูตรง่ายๆจ้ะ ตำจ้าตำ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  เป็นแบบนี้ ใส่พริกป่นจ้ะ แล้วแต่มักเด้อความเผ็ดแล้วแต่มักจ้ะมักแบบใดก็ใส่แบบนั้น โอ้ใส่เบิดเลย มีหน่อย แห้งตำโดนเห็ดแห้งอ่อนดีจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าจ้า ใส่ผงชูรส ก็แล้วแต่เฮาอีกละจ้า มักหน่อยก็ใส่หน่อยมักหลายใส่หลาย คันอยากใส่บักส้มก็ใส่เด้อจ้าเด้อ อยากบีบบักนาวอยากใส่บักกอกก็แล้วแต่หมู่เจ้าแต่ว่า ยายหมอนสิบ่ทันได้ใส่จ้า เพราะมันบ่ทันได้กินง่ายเนาะ แล้วแต่ผู้มัก ผู้ลางคนก็ใส่ผู้ลางคนก็บ่ใส่จ้า ใส่น้ำปลาจักหน่อย ผู้ลางคนก็มักออกส้มจักหน่อย ตอนที่เฮ็ดอยู่นี่มันก็เป็นเวลาบ่ายสามจ้ะ เพราะว่าสิได้กิน ก็ หกโมงทุ่มหนึ่ง พ่อบ้านมาพุ่นล่ะจ้ะ คันเราอยากใส่บักนาวก็จั่งสิใส่นำก้น คันบ่อยากใส่ก็กินแบบนี้เลย คันผู้ใดมีงาก็ขั่วใส่เด้อจ้ะเด้อ ก็แซ่บคือกัน ใส่จ้ะ แห้งตำโดนแห้งอ่อนเด้เห็ดน่ะ หมู่เจ้าคือสิว่าโอ้ยคือตำโดนแท้สิว่าเนาะ แห้งตำโดนแห้งอ่อนจ้ะ เรียบร้อย ใส่ถ้วยเก่ามันนี่แหละจ้ะ กันมักน้ำคุกคิก จะเอาน้ำมันต้ม ที่เขาต้มปลาทูใส่จักหน่อย แต่ว่านี่ว่ามันหลายแล้วก็บ่ใส่จ้ะ บ่น้อยเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้มากินซอยแหน่บัดนี้มันหลายคักแท้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินเบิด แล้วเหรอจ้าแล้วแล้ว อืมแซ่บ แล้วเหรอจ้า ไปตาแซ่บบัดนี้ ซุปเห็ดกระด้างจ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ มาม่าแซ่บๆนำกัน